ดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา สามอสามของแท้กับของปลอมนะครับ
กับของปลอม
ว่า
อันไหนจัง
ตัวไหนจะชนะครับ ของละเมิดลิขสิทธิ์กับของแท้นะครับ มาเริ่มกันเลย เบสามตัวนะครับ ใช้ในการแข่งสี่แต้ม
สี่แต้ม three two one go อุ้ย
two one
แต่ตัวกูยังไม่ยอมแพ้ อุ้ย
เรียบร้อยนะครับ
หนึ่งศูนย์
เป็น ฝ่ายผมที่ชนะนะครับ เพราะว่าเบสไลออนคอมีน้ำหนักเบากว่านะครับ แล้วก็เป็นของก๊อฟด้วยครับ ต่อไปก็จะเป็นวิสาลอสกับ ดันบัส
ด่านสอง
ดันซอส เออ ถูกแล้ว โอเค
three two one go
two one go เมื่อกี้ได้หนึ่งแต้มนะครับ ดันช็อตซอสเป็นเป็นเก้าหกศูนย์เบานะครับของยอดเยี่ยม โอเค ดูเพิ่มเติมกับข้อมูลของตัวนี้ดูในช่องได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นโคบอลดากูนหนึ่งหกศูนย์กับไนแลนด์นะครับ โอเค three two one go ถือว่าลงไปในสนามแล้วนะครับ
two one go
เป็น
แตกเลย
สามต่อศูนย์นะครับ
เบนเบนเบน
โอเค เดี๋ยวเราจัดเบย์ใหม่นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่นะครับนี่เหรอนี่เหรอ
มานะครับ รอบที่สามก็จะเป็น Impact Deck กับ Hellside นะครับ ของปลอมจะใส่บิดโลลัสนะครับ ซึ่งเป็นของแท้
three two one go.
วันโก ก็เป็นทางด้านของผมนะครับที่ชนะ เพราะว่า เบิร์ดก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ บ๊ายบาย